อย่าตัดสินเขา หากเรายังไม่รู้เจตจำนงที่แท้จริงของเรา อาจจะสงสัยว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันยังไง ทำไมต้องไม่ตัดสินเขา ถ้าหากเรายังไม่รู้จักเจตจำนงที่แท้จริงของตัวเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ก่อนหน้านั้นคุณแม่มีความทุกข์ใจเป็นอย่างมาก ที่ต้องทำงานหาเงินให้ลูกใช้ ไม่ว่าจะหาได้มากมายแค่ไหน ก็หมดไปกับปัญหาที่ลูกสร้างขึ้น จนคุณแม่เกิดความท้อและเหนื่อย อยากรวยให้มากกว่านี้ จะได้ใช้จ่ายได้สบายขึ้น แต่ไม่ว่าจะหาเงินเพิ่มมากขึ้นแค่ไหน คุณแม่ก็รู้สึกกลัวว่าเงินจะหมดไปกับปัญหาของลูก และสุดท้ายก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ คุณแม่ใช้ชีวิตด้วยการต่อว่าและโทษตัวเองที่ดูแลลูกได้ไม่ดี และรู้สึกน้อยอกน้อยใจว่าทำไมลูกถึงเป็นเช่นนี้ เราไม่รู้หรอกว่าก่อนเราลงมาเกิดนั้นเจตจำนงของการเกิดมาของเราคืออะไร และเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราต้องเจอผู้คนแย่ๆ เจอเรื่องร้ายๆ หรือเจอเหตุการณ์ที่เราไม่ต้องการ ทุกท่านลองถามตัวเองอีกครั้งสิคะว่าเจตจำนงของเราคืออะไร ถ้ายังตอบไม่ได้ นึกไม่ออก ให้กลับไปขอบคุณผู้คนเหล่านั้นที่ทำร้ายคุณ ที่ทำให้คุณเจ็บปวด ถ้าไม่มีจิตวิญญาณเหล่านั้นมาปลุกให้คุณตื่น คุณจะจดจำเจตจำนงหรือตัวเองได้ยังไง และทุกเหตุการณ์เหล่านั้น คุณอาจจะเป็นคนร้องขอเองก็ได้ เพราะฉะนั้น อย่าตัดสินเขาที่ทำให้เราเจ็บปวด แต่จงขอบคุณ เพราะเขาอาจจะเข้ามาปลุกให้คุณตื่นจากความหลับไหลอันยาวนานก็ได้ หากคุณแม่ท่านนั้นใช้ชีวิตด้วยการต่อว่าโชคชะตา คุณแม่ท่านนั้นจะไม่มีวันรู้เลยว่า การที่ลูกต้องมาแสดงบทนั้นกับเรา เขาอาจจะเข้ามาปลุกให้คุณแม่ตื่น และจดจำตัวเองได้ก็ได้ หากไม่มีลูกคนนั้น คุณแม่ท่านนี้จะไม่มีวันรู้เลยว่า เขามีศักยภาพแค่ไหนในการเนรมิตเงิน ไม่ว่าลูกต้องการเท่าไหร่ เขาก็จะหามาให้ได้ทุกครั้ง และถ้าไม่มีลูกคนนั้น คุณแม่จะไม่เข้าใจคำว่าอดทนและพยายามเลย อย่างน้อยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้คุณแม่ได้รู้จักศักยภาพของตัวเองเพิ่มมากขึ้น ได้รู้ว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนในการหาเงิน มีความอดทน มีความแข็งแกร่ง และมีความพยายามแค่ไหน และที่สำคัญที่สุด ได้รู้จักความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ เพราะฉะนั้น อย่าตัดสินเขา หากเรายังไม่รู้จักเจตจำนงของตัวเอง ด้วยรักจากหัวใจโค้ชพราวค่ะ